รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
จุดมุ่งหมาย คือแชมป์ระดับประเทศ
ไป
สังเวียนแรกต้องชนะเท่านั้น
ปราจีนบุรีมาที่นี่เพื่อเงินล้าน
ชาวเมืองดอกบัวบ่ยั่นไผ สู้
ทีมใดจะผ่านไปได้
ทีมที่ได้รางวัลเงินสด1 ล้านบาทจากธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนคือทีมที่เก่งที่สุดและไม่เคยแพ้ใคร5 ครั้งติดต่อกัน
วันนี้รู้ผลแน่นอน
แต่ตอนนี้นะฮะที่แน่ๆปราจีนบุรีขึ้นนำเป็น4-2 คะแนน ไป กระดาษเจอกระดาษแปลว่าตาต่อไปใครจะอยู่เหมือนเดิมใครจะเปลี่ยนนี่สิฮะ
นั่นแหละครับ
เกมเดาใจเกิดขึ้นแน่นอน ไป ปราจีนบุรีผ่านครึ่งทางมาแล้วครับ5-2 คะแนน
เด่นทุกคนเลยมันแต่แย่อยู่คนเดียวนี่แหละ
ฮะ
คือใครคะ
มาก็แพ้ มาก็แพ้
ฝั่งปราจีนมีการเรียกเทรนเนอร์เข้าไปปรึกษาด้วยนะ
เอายังไงเอายังไง ชาญยุทธเหมือนเดิมมา
ก็ต่อยไปแล้วได้แชมป์ทุกทีอ่ะ
คุณนิดารา
อะไรพอแล้วเหรอ พอแล้วเหรอ
ไป 6-2 คะแนน
เปลี่ยนแพ้เท่ากับชนะ
เอาละครับแพ้เท่ากับชนะชนะเท่ากับแพ้กลับดวงกัน
ครับผลการแข่งขันฮะ
ไป ตอนนี้คะแนนตามมา3-6 คะแนน ไป 7-3 คะแนน
ฝั่งอุบลฮะ
ถ้าไม่อยู่แล้ว
ฝั่งอุบลเหมือนจะมีการร้องขอว่าผู้แข่งขันฝั่งนู้นชอบมาแบบว่าทำลายสมาธิ
ชอบมาลวนลามชอบมาทำลายสมาธิว่าค่ะ ลูกทีมค่ะลูกทีม
มีการฟ้องท่านนายกเลย
เดี๋ยวนะอย่าว่าแต่ลูกทีมเลยฮะ
ฮะ
รองบรรเจิดตอนนี้ก็ลวนลามนายกสมปรารถนาอยู่เหมือนกัน
ไม่ได้
ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้
ไงกันนะ
ไม่ได้ฝั่งอุบลแจ่มเหลือเกินนะ
นะไม่ได้ ไม่ได้นะ
เจ้าอุบลกับปราจีนรวมกันแล้วเหรอ
ญาติกันป๊าอยาก
รวมเป็นเขตการปกครองพิเศษนะ
ครับผม
โดนตีกลับมาอีกแล้ว
เอาละ ตอนนี้อุบลฮะอุบลคุณต้องทำงานหนักแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ปราจีนต้องการอีก3คะแนนเพื่อผ่านเข้ารอบตัวช่วยก็ยังอยู่ครบ
ใช่ครับ
อุบลยังตามอยู่อีกยาวเลย
ครับผม
อันนี้เป็นทีมชนะด้วยฮะได้เลือกผู้แข่งขันก่อน
ครับผมถ้าให้ผมเลือกนะครับว่าไงลูกทีมพวกเรา แน่นอนนี่นะคุณเฉลิมศักดิ์ครับ
มาเฉลิมศักดิ์มา
อุบลนะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ยังมีโอกาสนะเพราะฉะนั้นนะต้องจัดการกับสถานการณ์นี้ส่งใครมาดีครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะพี่ธัญพัฒน์
มาพี่ธัญพัฒน์
เอ๊ะไม่รอบที่แล้วนี้เขาเจอกันใช่ไหมคะ
สามตัวช่วยปราจีนฮะคุณมี3ตัวช่วยใช้ได้ทุกเมื่อนะฮะ
สามตัวช่วย
อย่าลืมเหลือ2ตัวช่วยนะฮะใช้ประโยชน์ให้ดีนะฮะแต่ละตัวช่วยนั้นมีความหมายนะครับกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนครับยัง
ไม่ใช้นะครับใช้ไหมครับ
ใช้ค่ะ
ใช้อะไรครับ
ตัดอาวุธค่ะ
ตัดอาวุธตัดอะไรครับ
ตัดอะไรดีอะเอาตัดอะไรดีอะเดี๋ยวนะ
ตอนนี้ฝั่งบน
กรรไกรกับกระดาษ
ตัดอาวุธอะไรฮะ
ตัดกระดาษค่ะ
ตัดกระดาษห้ามออกกระดาษนะครับ
พี่ก็ไม่ต้องไปออกกรรไกรนะคะ
ครับ
ของเราก็มีสองอย่างคือกรรไกรกับ อะไร
กับค้อน
ค้อนครับ
เมื่อกี้ไม่ตัดอะไรไปนะคะลืม
ตัดกระดาษฮะ
ตัดกระดาษ
ตัดกระดาษนะครับออกได้แค่ค้อนกับกรรไกรนะครับ
กระดาษไม่เอากระดาษไม่เอา
เอาละ
ค้อนกับกรรไกร
ครับผม
ไม่ได้ค่ะ
ตอนนี้ฝั่งบนนะฮะตัดสินใจใช้ตัวช่วยตัดอาวุธฝั่งตรงข้ามครับโดยตัดกระดาษ
เราไม่มีกระดาษแล้วเราไม่ต้องไปชนะเขา
เดี๋ยวผมก็ต้องใช้สิทธิ์นี้ได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ครับ
ได้ฮะได้
เอาละ
นั่นหมายความว่านะฮะ
ตัดกระดาษ
ปลาจีนถ้าเกิดออกตาเสมอแปลว่าตัวช่วยนี้ถือว่าหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
โอเค ตัดสินใจให้ดีครับ
เราต้องออกกระดาษแล้วก็ค้อน
มา
กรรมการ
เตรียม
ประจำที่ครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอ
โอ้หลายเรื่องจังอะ
คุยกับลูกทีมก่อนนะคะ
โอเค ได้ฮะมา
เรื่องเยอะนะ
คือทางนี้เขาไม่ออกกระดาษแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ต้องออกกรรไกร แล้วก็ออกอะไรได้นะคะ
ครับผมออกไปจากรายการ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
แล้วแต่ฮะตัดสินใจดีๆฮะ
แต่คุณพูดแผนกันอย่างนี้เขาก็ได้ยินนะฮะเขาก็เดี๋ยวตอนนี้กลายเป็น 50-50 นะฮะโอ้โหคุณกระซิบกันดังมากถือว่าเสียเปรียบปราจีนบุรีนะฮะ
ครับผม
ไม่รู้ว่าจะออกอะไร
มากรรมการ
ต้องต้านไว้ให้อยู่นะฮะเพื่อผลของตัวช่วยครับ
เตรียม รอสัญญาณ ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะ
เป็นอีกครั้งครับที่เทรนเนอร์เมนี่ตัดสินใจถูกครับทำให้ตอนนี้ทีมจังหวัดอุบลราชธานีทำคะแนนไล่ตามมาแล้วแม่วิเคราะห์ได้ดีทีเดียว
ให้เขาบ้างนะหน้าตาเสียกันหมดแล้วให้เขาบ้างไปเถอะจะได้มีกำลังใจ
เอาล่ะ ตอนนี้ อุบลราชธานีมีความหวังแล้วฮะตามอยู่แค่3คะแนนเท่านั้นเอง
ครับผม
แต้มตอนนี้4-7 คะแนน
เป็นยังไงฮะ อุบลขวัญและกำลังใจ
ขึ้นมาอีกแล้วค่ะ
ตอนนี้
แต่อย่าลืมว่าทางอีกไกลเหลือเกินนะกว่าจะทันน่ะ
ตอนนี้ทั้งสองทีมต้องการ3คะแนนเท่ากันปราจีนต้องการ3เพื่อเข้ารอบ
ใช่ครับ
อุบลต้องการ3เพื่อเสมอเท่านั้นเอง
แน่นอน
ป๋าทำไมไม่ใช้ตัวช่วยเลย ใช้ท่านนี่ใช้ตัวช่วยตอกตะปูปิดฝาลงไปเลย
อาจคราวนี้อาจจะต้องใช้คราวนี้ไง
จะเก็บไว้ทำไมเพราะว่าถึง9แต้มเราใช้ไม่ได้แล้วนะ
เพราะว่าผมเห็นผมมั่นใจอะทุกทีมทุกคนผมก็เลยว่าใช้ทำไมอะไรเงี้ยแต่ว่าคราวนี้ต้องใช้แน่ครับผม
เอาล่ะสิทธิ์ของอุบลราชธานีครับจะได้เลือกลูกทีมก่อน
ค่ะ
ส่งมาเลยครับ
ชนะแล้วต้องรีบซ้ำ
นี่
โอ้ชนะแบบได้เปรียบด้วยมันห้าม
เพราะฉะนั้นใครดีฮะ
เอากระดาษออก
ใครดีคะ
ส่งใครมาดี
ชนะแล้วดวงกำลังขึ้น
มาพี่ธัญ
มาแล้วครับม
ธัญพัฒน์มาเลย
พัฒน์
ดวงกำลัง
า ปราจีนว่ายังไงส่งใครมา
ตีเหล็กต้องตีตอนร้อน
ผมจะต้อง ตัวเก่งของผมครับผม
มาชาญยุทธมา
มาอีกละมาอีกละ เปลี่ยนออกไหมเปลี่ยนออกไหม เราเปลี่ยนคู่ต่อสู้ใช่ไหม
อุบลเหลือตัวช่วยเดียวนะอุบลเหลือตัวช่วยเดียวคือเปลี่ยนตัวคู่ต่อสู้ครับปราจีนบุรีเหลือ3ตัวช่วยครบเลย
ถูกต้องครับผม
ค่ะมากรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ใช้เลยค่ะ
เอาละฮะตัวช่วยสุดท้ายฮะ
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ใช้ครับผม
เอาละฮะในกรณีตัดสินใจใช้พร้อมกันต้อง ในกรณีตัดสินใจใช้ตัวช่วยพร้อมกันครับกรรมการต้องเสี่ยงทายหัวก้อยเพื่อได้เลือกสิทธิ์ครับ
ค่ะ โอ้
ชิงสิทธิ์ในการใช้ตัวช่วยนะครับ
เดี๋ยวป๋าอย่าเพิ่งตัดสินใจเพราะว่าเขาก็จะใช้เหมือนกันเดาหัวก้อยก่อน
หัวค่ะ
โอเคโอเค
หัวนะครับนี่ก้อยนะครับ
ผมก้อยครับ ก้อย
หัวครับ
สิทธิ์ใช้ตัวช่วยเป็นของฝั่งอุบลครับ
เดี๋ยวอย่าไปคิดเงินกรรมการเดี๋ยวฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ใบแดงอีกโอ้ย
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะโอ้โหใจเย็นกรรมการใจเย็นฮะ
เดี๋ยวใบแดงเดี๋ยวใบแดง
เพราะฉะนั้นนะสิทธิ์การใช้ตัวช่วยเป็นของฝั่งอุบลราชธานีครับ
ขนาดสิยังชนะเลยอ่ะคิดดูสิ
ใช้เลยครับ
ตัวช่วยสุดท้ายก็คือเปลี่ยนตัว
ท้ายแล้วครับ
เปลี่ยนตัวไปเลยค่ะ
พูด
ชาญยุทธต้องลงครับไปครับ
ที่ผ่านยุทธไม่โดนเปลี่ยนตัวนี่วันนี้กลับบ้านไปนี่ไม่สบายใจเลยนะคะ
ทีนี้ป๋าจะเอาใครมาแทน
ผมขอ สิรินาถครับผม
มา ตอนนี้นะฮะแผนของอุบลราชธานีนะครับใช้ตัวช่วยสุดท้าย
ครับ
เปลี่ยนชาญยุทธออกไป
ไม่ต้องแล้วนะพี่ไม่ต้องมาลวนลามทีมเมย์แล้ว
นี่เทรนเนอร์มีการร้องขอ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไป
ว่าห้ามมาแบบละลาน
แกทำให้ของฉันเสีย
ฝั่งอุบลนะฮะ
ปราจีนบุรีก็เลยส่งสิรินาถขึ้นมาแทน
ใช่ครับ
นะครับมาดูผลจะเป็นยังไงกรรมการ
ประจำที่ครับ
เตรียม
ตัว
เทรนเนอร์เมย์จากอุบลราชธานีครับตัดสินใจใช้ตัวช่วยสุดท้ายที่เหลืออยู่โดยการเอาคุณชาญยุทธที่เป็นตัวเต็งของทีมจังหวัดปราจีนบุรีออกไปแล้วต้องมาเจอกับคุณสิรินาถที่ขึ้นมาแทนไม่รู้ว่าจะเป็นผลดีหรือเปล่าอยากรู้ครับต้องติดตามชมกันต่อในช่วงหน้าจ้ะ สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
เฉลิมศักดิ์ครับ
เฉลิมศักดิ์มา
เชิญเลยค่ะพี่ธัญพัฒน์
มาพี่ธัญพัฒน์
ใช้ค่ะ
ใช้อะไรครับ
ตัดอาวุธค่ะ
ไป
ชาญยุทธมา
เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวไปเลยค่ะ
ชาญยุทธต้องลงครับไปครับ
ผมขอ สิรินาถครับผม
มา ตอนนี้นะครับแผนของอุบลราชธานีนะครับใช้ตัวช่วยสุดท้าย
ครับ
เปลี่ยนชาญยุทธออกไป
ไม่ต้องแล้วนะพี่ไม่ต้องมาลวนลามทีมเมย์แล้วนะไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
นี่เทรนเนอร์มีการร้องขอ ว่าห้ามมาแบบละลานฝั่งอุบลนะฮะ
แกทำให้ของฉันเสีย
ปราจีนบุรีก็เลยส่งสิรินาถขึ้นมาแทน
ใช่ครับ
นะครับมาดูผลจะเป็นยังไงกรรมการ
ประจำที่ครับ
เตรียม
ตัว
รอสัญญาณ ไป
นี่ โอ้เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้
แม่ตัวช่วยสุดท้ายที่อุบลราชธานีใช้ครับไม่เป็นผลฮะ ทำให้คุณสิรินาถที่ขึ้นมาแทนคุณชาญยุทธจากจังหวัดปราจีนบุรีกลายเป็นฮีโร่ไปเลยนะตัวเอง ถ้าจะพูดไปแล้วนะครับอุบลราชธานีนี่จะส่งใครมาก็ตามเหมือนจะเสร็จปราจีนบุรีไปซะหมด
เอาแล้ว
ต้องให้เขาบ้างต้องให้เขาบ้าง
เลยเนี่ย
นี่อย่ามากเยอะเลยไปนั่งก่อนไปนั่ง
เอาละฮะแม้ว่าจะใช้ตัวช่วยเปลี่ยนตัวคู่ต่อสู้ฮะแต่ปราจีนบุรีเขาฮอตจริงๆตอนนี้นำเป็น 8-4 คะแนน
ครับผม โอ้โห
มาแรงมาก
อย่างนี้เขาเรียกว่าหืดขึ้นคอ
เป็นอีกครั้งที่อุบลโดนนำครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะ
แรงมาก
แต่ก็ใช่ว่าไม่มีความหวังนะฮะเพราะ 4 คะแนนถ้าเกิดชนะ
ครับผม
พี่ยังจะหวังอีกแล้ว8-4
รวด เอาไม่แน่
มีสิทธิ์ฮะมีสิทธิ์ฮะ
ไอ้ท้อแล้วท้อแล้วดิท้อแล้ว
เกมไม่จบอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ
ครับผม
เคยเกิดเหตุการณ์นี้แล้วขึ้นมาเสมอ9-9 ก็มี
ถูกต้อง
เนี่ย
เพราะนั้นเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งถอดใจแต่ตอนนี้สิทธิ์ของปราจีนบุรีขึ้นนำผู้ได้เลือกลูกทีมก่อน
โอเคครับผมมาเร็วคนไหนพร้อมใจมาไปรู้ผมเอาคนนี้ผมมั่นใจเขา
ชาญยุทธมาเลย
มั่นใจเขา
ฝั่งปลาจีนนี่ตัวจี๊ดทุกตัวเลยนะฮะ
มา
ใช่
เพราะฉะนั้นนะเป็นโอกาสของฝั่งอุบลที่ต้องวางแผนจัดการ
มา
ส่งใครมาดีฮะคุณเมย์
ส่งใครส่งใครคะ
มาจากท้อแล้ว
มาเลยฮะ
มากันแล้ว
คุณนิดารัตน์ โซ่โซ่อุบล
สถานการณ์ตอนนี้ปราจีนต้องการอีก2คะแนนเพื่อผ่านเข้ารอบครับในขณะที่อุบลราชธานีตามอยู่4คะแนนป๋า
ครับผม
ถ้าเกิดขึ้น9คะแนนตัวช่วย3ตัวใช้ไม่ได้แล้วนะ
ตอนนี้ยังมีสิทธิ์ใช้ได้อยู่
ใช้ได้ทั้ง3ตัวช่วยเลย
ผมจะถามลูกทีมก่อนเท่านั้นแหละ
เพราะนั้นกรรมการ
ประจำที่ครับ
โอเค
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
เอาว่าไง แพ้เป็นชนะโอเคผมขอตัวช่วยครับ
คนอะไรจะมาชนะต้องสี่รอบป่า
แพ้เท่ากับชนะนะครับ แพ้เท่ากับชนะนะครับ
นั่นหมายความว่าใครที่ออกรูปมือแพ้ถึงจะได้คะแนนนะฮะ เอาละกรรมการ
เอาแพ้เอาแพ้อย่าเอาชนะ
เอาละฮะฝั่งปาจีนตัดสินใจใช้ตัวช่วยกลับดวงกับผล
เตรียม
โอ้ยเขาแพ้ไม่เป็นหรอกค่ะ
การแข่งขันแพ้เป็นชนะชนะเป็นแพ้ครับ
รอสัญญาณ
คะแนนในยกนี้สำคัญกับปราจีนบุรีมากครับเพราะว่าถ้าชนะก็จะขึ้นแท่นเป็นว่าที่ผู้เข้ารอบ16ทีมไปว้าว
ไป
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ โอ้โห
ไม่รู้อะไรดลใจให้เทรนเนอร์เทพโพงามครับใช้ตัวช่วยกลับดวงกับคุณชาญยุทธผู้ซึ่งไม่เคยแพ้ใครแต่ที่แน่ๆครับเป็นการใช้ที่ถูกจังหวะจริงๆ
ชนะ
บอกได้เลยว่า
แต่ กลับไง
นี่เป็นการเลือกใช้ตัวช่วยที่ถูกที่ถูกเวลามาก
ครับผม
โอ้โหปาเทพตัดสินใจใช้ตัวช่วยแพ้แล้วก็ชนะและชาญยุทธออกรูปมือแพ้จริง
ครับ
ก็เลยทำให้ตอนนี้ปราจีนบุรีขึ้นเป็น9-4 คะแน
โอ้โห
น
และนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของพี่ชาญยุทธด้วยที่เป็นการแพ้ครั้งแรกในการแข่งครั้งนี้นะฮะ
เอาละป๋านั่นหมายความว่าตอนนี้ปราจีนบุรีขึ้นแท่นแล้วอีกแต้มเดียวผ่านเข้ารอบตัวช่วยที่มีตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะ
ถูกต้องครับ ใช้ไม่ได้แล้วนะ
ในขณะที่ปราจีนบุรีในขณะที่อุบลราชธานีครับคุณตามอยู่5
อุบลฮะ
คะแนนปาฏิหาริย์เท่านั้นตอนนี้
คุณมีอะไรอยากจะพูดกับฝั่งนู้นไหมฮะ
ไม่มีเลยค่ะตอนนี้
โอ้โหใช้สมาธิ
ผมถามเลยคุณยังมั่นใจไหมว่า
ถ้าสมมติว่าได้เงินล้านไปเนี่ย จัดอีเวนต์ต้องจ้างเมย์ด้วยนะคะ
นี่
เอางี้ผมถามเลย
เอาค่ะ
ลึกๆคุณยังมั่นใจไหมว่าอีก5 คะแนนคุณจะตามทัน
อีก5 คะแนนต้องปาฏิหาริย์จริงๆหรือว่าเล็กคะ
คุณต้องแพ้ ขึ้นมาเป็น9-9เลยนะ
แกต้องเป็นลูกเทพ
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นไปได้ฮะ
เราเป็นหัวหน้าทีมเราจะต้องมั่นใจใน
ถูกต้อง
เอาใจช่วยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ
ลูกทีมของเรา
โอเคขอเสียงอุบลหน่อย
อะไรนะ
แต่เดี๋ยวนะ เท่าที่ดูนะเท่าที่ดูนะ นายกสมปรารถนาหนีไปแล้วหนีอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
ปิด ไป ตัวหัวหน้าไปไหนแล้วฮะ
ตอนนี้นายกท่านนายกสมปรารถนาแห่งอุบลนี่เตรียมขึ้นมาลาแล้วนะโอ้โห
ครับ ยังท่านนะท่านนะยังนะมีความหวังนะ
ยังนะท่านยังนะท่านยังนะโอเคตอนนี้โอ้โหรองบรรเจิดนี่ก็ยิ้มยิ้มย่องนะ
ครับผมแหม
ใจเย็นท่านอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะอย่าเพิ่งถอดใจนะฮะท่านนายกสมปรารถนานะฮะ
ปาจีน ครับ
เอาละมา ปราจีนครับเลือกผู้เล่นก่อนเลย
ผมว่า
พอแล
ลูกทีมเหนื่อยเยอะแล้วฮะ
้ว
ฮะ
เอาเหรอ
ผมบ้า
เล่นเองเลยโอ้ย นี่แหละผมบอกเลยป๋าเล่นเองเนี่ยจะเป็นโอกาสให้อุบลเนี่ยนะตามมาเป็น9-9
ใช่ครับ
ผมเขาเปลี่ยนได้
ป๋าต้องมั่นใจเลยฮะ
แสดงว่าป๋าจะเป็นคนปิดเกมเลยใช่ไหม
มั่นใจอยู่แล้ว ถูกต้องผมจะปิดให้ดู
เอาละ
ใครจะส่งใครหรือแก
เขาไป 9ละเขาไป9 ละ
ฝั่งนู้นนะฮะเทรนเนอร์ตัดสินใจปิดเกมด้วยตัวเองฝั่งอุบลฮะ
เอาใครมาสู้กับฉัน
ค่ะ
คุณจะจัดการเรื่องนี้ยังไงฮะนี่เป็นลมหายใจสุดท้ายของฝั่งอุบล
มั่นใจขนาดนี้โอ้ยป่าก็ชนะมาแล้ว
ครับ
เฮ้ยแพ้ไปแล้วแพ้แกมาแล้ว
จะพูดทำไมล่ะ
เพราะฉะนั้นอุบลฮะเอายังไงฮะ
ให้ลูกทีมเล่นสิคะ
มาคนไหนก็ได้
ส่งใครมาดี
มาเลยค่ะ
สวยหน่อยสวยหน่อย
มา
สุริพร
อย่างน้อยวันนี้ แพ้ชนะไม่สำคัญแต่ว่าคนอุบลหน้าตาดี
ครับผม
แพ้คนสวยซะด้วยป๋าเนี่ยมันเป็นอะไรเห็น
ตอนนี้นะฮะปลาจีนเนี่ยเต็มเฮแล้วนะเตรียมปิดเกมแล้วนะฮะ
มายืนรอแล้วฮะ
ยืนรอเลยนะฮะ
ครับผม
อุบลก็นี่เลยอุบลก็ลุ้นเหมือนกันนะฮะ
เพราะฉะนั้นฝั่งอุบลท่านนายกโบกแท็กซี่ได้เลยฮะ
ยัง อย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งถอดใจมากกรรมการ
ประจำที่ฮะ ลมหายใจสุดท้ายของอุบลราชธานีจะยั้งไว้ได้หรือไม่
สู้กับป๋านะ
เตรียม รอสัญญาณ
ป๋าเทพเทรนเนอร์แห่งปราจีนบุรีครับ <laughs> เคยลงเล่นแล้วครั้งหนึ่งฮะแต่เป็นฝ่ายปราชัยให้กับเทรนเนอร์เมย์ของจังหวัดอุบลราชธานีครั้งนี้ลงมาเป็นตัวปิดเกมเขาจะทำได้หรือไม่หรือประวัติศาสตร์ความพ่ายแพ้จะซ้ำรอยอีกครั้งติดตามชมกันเลยจ้ะ
ไป
สมศักดิ์ศรีเทรนเนอร์รุ่นใหญ่จริงๆครับในที่สุดฮะทีมปราจีนบุรีก็คว้าชัยชนะไปจนได้ครับแม่น่าเสียดายแทนทีมจังหวัดอุบลราชธานีจริงๆครับอย่าเพิ่งไปไหนกันนะจ๊ะช่วงหน้ายังมีต่อ สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
แล้วก็เรียนเชิญนะครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับคุณสมปรารถนาวิไกรเจริญวิไกรเจิดเจริญครับ
เชิญครับ
ครับ ท่านนายกสมบัตินาครับแหมวันนี้ลูกทีมเราทำไม่สำเร็จฮะไม่ได้ผ่านเข้ารอบท่านมีอะไรจะต้องปลอบใจลูกทีมก่อนเลยฮะ
ค่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเรามาร่วมกันสนุกสนานนะคะ แล้วก็ช่วยให้ทุกคนได้รู้จักจังหวัดอุบลมากขึ้นนะคะ ว่าจังหวัดอุบลของเรามีแต่คนสวยๆน่ารักน่ารักและยินดีต้อนรับทุกท่านไปที่จังหวัดอุบล และอีกนิดนึงนะคะ
ครับ
ขออวยพรให้จังหวัดปราจีนบุรี
ฮะ
ได้เข้ารอบได้รางวัล1 ล้านบาท และเอาเงิน1 ล้านบาทมาเที่ยวที่อุบลนะคะ
โอเค เป็นไงสุรีพรวันนี้คุณมาร่วมสนุกกับเป่ายิ้งฉุบแห่งชาติกับเรา
ดีใจค่ะมาเจอน้าเน็กหล่อกว่าในทีวี
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยครับคุณธัญพัฒน์ล่ะครับเป็นไงครับ
เช่นกันค่ะเช่นกัน
สนุกนะครับ
สนุกค่ะสนุก
คุณสุนีพรฮะเป่ายิ้งฉุบเล่นมาแต่เด็กๆวันนี้มาแข่งกันแบบระดับชาติเลยรู้สึกยังไง
สนุกค่ะ
สนุกนะครับ
ก็
สุดท้ายแม้ว่าจะได้ไม่ได้เงินไปทำดั้งนะฮะ
เกาหลีค่ะ
แต่ผมเชื่อว่านิดารัตน์ก็ยังจะทำเพื่อจังหวัดของคุณต่อไป
ธิดารัตน์ฮะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกไงวันนี้มาร่วมสนุกกัน
สนุกมากค่ะ
ครับและสุดท้ายครับ
คุณเมย์ฮะในฐานะเทรนเนอร์ฮะอยากจะฝากอะไรถึงลูกทีมวันนี้ฮะ
ค่ะ วันนี้ลูกทีมนะคะ สนุกสนานจริงๆก็บอกลูกทีมไว้แล้วว่าจริงๆอ่ะเราแพ้ชนะไม่สำคัญแต่สำคัญคือเราก็มาร่วมกันร่วมงานกัน แล้วก็ได้แบบมีกิจกรรมสนุกๆด้วยกันแล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือได้เงินมาอย่าลืมมาเที่ยวอุบลกันนะคะ
โอเค
ค่ะ
เอาละฮะ
เรียบร้อยนะครับ
มีอะไรท่านสมบัตินามีอะไรจะทิ้งท้ายหน่อยไหมฮะ ไม่มีอันนี้จะมอบอันนี้มอบให้ใครอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ ค่ะ คือเมื่อสักครู่นี้นะคะ คือเราจะ มีงานประเพณีแห่เทียนพรรษา ซึ่งเป็นงานประเพณีประจำจังหวัดอุบลราชธานีของเราแล้วก็ดังไปทั่วประเทศ
ครับผม ครับ
ค่ะ ก็เลยอยากจะขอมอบนะคะ ต้นเทียนจำลองให้กับทางรายการด้วย
อ๋อยินดีครับเชิญมาครับมาเลยครับ โอ้โหมาครับมาครับ โอ้สวยงามจริงๆครับขอบพระคุณมากครับและนี่คืออุบลราชธานี ขอบคุณครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณคุณเมย์มันทิตานะครับ
มาด้วยใจจริงๆครับสำหรับทีมอุบลราชธานีต้องขอเป็นตัวแทนรายการขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจากใจเลยครับผม
และอีกหนึ่งทีมที่ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายฟอร์มการเล่นของไม่ธรรมดาจริงครับปราจีนบุรี
ยอดเยี่ยมทุกท่านเลยนะฮะ
ต้อนรับแม่ทัพด้วยนะฮะรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองปราจีนบุรีคุณบรรเจิดพฤกษศรี ท่านตรงกลางนะฮะ โอ้โหนี่ท่านรองบรรเจิดนะฮะลูกทีมคุณผลงานยอดเยี่ยมมากรู้สึกยังไงฮะ
ก็เป็นก้าวแรกที่ดีครับ
คิดไหมฮะว่าลูกน้องเรานี่ป๋องฉุบเก่งกันทุกคนเลยโดยเฉพาะชาญยุทธนี่ไม่ธรรมดา
วันนี้ ชาญยุทธนี่เกือบจะไม่ได้มาแล้วเพิ่งผ่านการทดสอบความฟิตเมื่อเช้า
อ๋อแต่ซีรีน่านี่ลวนลามผู้แข่งขันตลอดเลยนะฮะยังไง
ทุกอย่างป่วย
ท่านออกเอกสารตักเตือนด้วยนะฮะ
สายตาประจำเลย
โอ้โหเป็นไงฮะวันนี้คุณพัท
พัทธิจา
ฮะ
ที่มาได้มารายการนี้ค่ะ
สนุกนะครับ
ครับผม
ชาญยุทธเป็นไงวันนี้คุณเป็นดาวเด่น Man of the Match เลย
คราวหน้า เงิน10 ล้านอยู่ปราจีนแน่
ล้านเดียวล้านเดียวล้านเดียว
ล้านเดียว
อีก9ไป
9 ล้านไปไหนอะ
ไม่เราแจกแค่ล้านเดียวฮะ
โอเคครับ
ครับผมศิรินาถเป็นไงครับ
ค่ะก็ ดีค่ะ เป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งนะคะที่เราได้มารายการอย่างนี้ การลวนลามมันเป็นการ เพิ่มกำลังให้ฝ่ายต่อสู้เขาเป็นแท็กติก
ไม่ได้เป็นการแท็กติกแล้วเป็นความ
เป็นแท็กติก
เอาเลย โอ้ดูพี่ก่อนนะพูดงี้วะเนี่ย
เฉลิมศักดิ์วันนี้เป็นไงบ้าง
ผมบอกแล้วครับว่าวันนี้ผมพก ซ่อมมา
ภาชนะ
ภาชนะ มันเป็นภาชนะ ผมฝากที่ทีมต่อไปเลยนะครับ
ครับผม
ถ้าอยากจะเอามาเอาอย่างอื่นมานะครับผมเอาซ่อมมาแล้ว
เล่นเป็น
แล้ววันนี้เทรนเนอร์บัญชาการรบวันนี้ปิดแมตช์เองเลยป่าเทพ
ผมว่าไงผมมั่นใจอยู่แล้วทีมงานของผมนะฮะเราต้องเป็นผู้นำไงผู้นำแต่ว่าเวลาจะมีอะไรผมต้องไปปรึกษา แต่เนี่ยทุกอย่างผมไม่ได้ป๋าเลยคือลูกทีมทั้งหมด
คือฟังลูกทีมเป็นหลัก
ฟังเป็นหลักเลยครับผม
ท่านรองบรรเจิดฮะปราจีนบุรีปลายปีต้นปีนี้มีกิจกรรมประชาสัมพันธ์อะไรไปที่จังหวัดบ้างไหมฮะ
ครับถ้าอยากไปสัมผัสอากาศหนาวที่เขาใหญ่ขึ้นทางปราจีนบุรีใกล้ที่สุดครับ
โอ้แล้วก็เจอกันในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับปราจีนบุรี
ครับเอาใจช่วยในรอบต่อไปนะฮะขอบคุณมาก
ครับ ครับ
ครับท่านนายกครับเสียใจด้วยนะ
ป๋ายินดีด้วยค่ะ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาแก้ตัวใหม่นะ
ไหวพริบก็แบบว่าไวอาจจะไวกว่าด้วย
นั่นไงล่ะ
เลี้ยงมาตั้งแต่
หนูขอเปิดเกมได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
เล่นเองเลยฮะ
หนูขอเปิดเกมคนแรกเลยได้ไหม
เอาละฮะเทรนเนอร์ประชาการลบยโสธรเล่นเองมาเชิญ
ในเมื่อหลานมันเย้ยขนาดนี้ พี่ใครมา
เดี๋ยวเดี๋ยว